Somebody said to me, nigga, why you babysitting? Only 2 or 3 shots. I'ma show you how to turn it up a notch.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Foster Gaming นะครับ ตามหน้าคลิปครับ หรือตามชื่อคลิปก็ได้ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Camtasia เนื่องจากน้อง GGTV หรือน้องปอบางปอนถามมานะครับ นะครับว่าโหลดไง ลิงก์นี้เลยครับ ขอขอบคุณเครดิตจากStartomai Gamer นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ แต่ผมใช้ลิงก์นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากจริง ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ด้านล่างคลิปครับ โหลดให้เสร็จ ประมาณกี่เนี่ย ประมาณ 197.2.21 เมกะไบต์นะครับหรือ นะครับ แล้วก็ให้คุณเนี่ยทำการแตกไฟล์นะฮะเดี๋ยว นี่ครับ extra file นะฮะนี่ผมใช้ 1.8 แตกไฟล์ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปอีกทีครับ ตอนนี้ครับ ให้คุณกดติดตั้งตรงนี้ครับ กดไปเลยนะ กดไปเลย อันนี้ มันเป็นลิงก์แบบใหม่แล้ว กดเสร็จปุ๊บ ให้กดตรงนี้ครับ คือถ้ามันไม่ติดตั้งอะไรพวกนี้ ให้กดตรงนี้ใหม่ครับ ปุ๊บ แล้วมันก็จะมี นี่ครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็กด ไปเลยครับ แล้วมันก็จะเสร็จนะฮะ อันนี้จะเป็น Camtasia ถาวร เป็น8เป็นแคม8ที่ผมใช้นะครับ ปิดไม่ได้ วัด นะฮะ ก็ นะครับ เอาง่ายๆ ก็คืออันนี้คือลิงก์นี้ที่ผมใช้ นะฮะ ก็ นี่ Murder ตอนล่าสุด
โอเค
ตัดต่อเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีนะ
ลงแล้วตัดต่อเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ไม่มีตัดต่อครับ เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ ถ้าโหลดไม่ได้หรือโหลดไม่ติด หรือยังไงเป็นอะไรบอกผมได้นะครับ อันนี้ มาถามตัวได้แล้วเดี๋ยวจะแจกลิงก์ใหม่ไปอีกรอบนึงนะฮะ ก็ไม่ได้ดู นะครับ ก็ขอขอบคุณ Star Tom Gamer จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งคลิปนี้ไว้ให้ดูกันด้วยนะครับ ก็ เขาบอกคือแบบ เขาเนี่ยบอกขี้เกียจทำต่อแล้ว ผมบอกเลยว่าใช้ได้จริง ผมวันนี้ผมลองดูแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้โปรโมทแต่อย่างใดแค่มาสอนครับสำหรับคลิปนี้จบแล้วครับผม